การลงโทษนักเรียนนะครับเรามาดูความหมายก่อนการกระทำความผิดหมายถึงอะไรหมายถึงการที่นักเรียนหรือนักศึกษาประพฤติฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับของสถานศึกษานะหรือของกระทรวงศึกษาธิการหรือว่ากฎกระทรวงว่าด้วยความประพฤติของนักเรียนนักศึกษานะครับส่วนการลงโทษนั้นหมายถึงการลงโทษนักเรียนนักศึกษาที่กระทำความผิดโดยความมุ่งหมายเพื่อการอบรมสั่งสอนเนี่ยเคยออกข้อสอบอบรมสั่งสอนครับและการลงโทษเนี่ยลงโทษไปเพื่ออะไรเพื่ออบรมสั่งสอนครับส่วนโทษและการลงโทษนักเรียนเนี่ยหรือนักศึกษาเนี่ยมีที่กระทำความผิดเนี่ยมีด้วยกันสี่สถานนะครับก็หนึ่งว่ากล่าวตักเตือนนะสองทำทันบนซึ่งไอ้ทำทันบนเนี่ยจะต้องมีผู้ปกครองนะครับมาเป็นพยานมาเซ็นรับทราบนะครับเป็นพยานด้วยนะครับเซ็นรับทราบส่วนสามตัดคะแนนความประพฤตินะสี่กิจกรรมเพื่อให้ทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับล้างห้องน้ำกวาดขยะเก็บขยะนู่นนี่นั่นว่าไปทำงานปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปนะครับว่ากล่าวตักเตือนนี่ก็โอเคว่ากล่าวด้วยวาจาไม่ต้องทำบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับส่วนทำทันบนนี่ต้องมีทำบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับมีแบบบันทึกทำทันบนนะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยมาเซ็นรับทราบรับรู้ด้วยนะครับส่วนตัดคะแนนก็ว่ากันไปไม่ตัดผมไม่สวมเข็มขัดไม่ใส่ถุงเท้ารองเท้าอะไรก็ว่าไปตัดห้าคะแนนสิบคะแนนสูบบุหรี่กินเหล้าอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้คะแนนนะฮะห้ามลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษาด้วยความรุนแรงหรือกลั่นแกล้งนะหรือกลั่นแกล้งนะครับลงโทษด้วยความโกรธหรือความพยาบาทโดยการลงโทษนะครับจะต้องคำนึงถึงอายุของนักเรียนนักศึกษาและความร้ายแรงของพฤติการนะในการประกอบการลงโทษด้วยนะครับการลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษานะครับให้เป็นไปเพื่อเจตนาในการที่จะแก้นิสัยความประพฤติที่ไม่ดีของนักเรียนนักศึกษาให้รู้จักสำนึกในความผิดแล้วก็กลับพฤติกรรมของตนเองนั้นไปในทางที่ดีต่อไปนะครับก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนนั้นไปในทางที่ดีต่อไปให้ผู้บริหารสถานศึกษานะครับหรือสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนเนี่ยนะฮะหรือผู้ที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษาหรือว่าผู้ที่สถานศึกษานั้นมอบหมายเป็นผู้มีอำนาจในการลงโทษนักเรียนหรือนักศึกษาตรงนี้หมายความว่าไงหมายความว่าผู้บริหารเนี่ยส่วนใหญ่ผู้บริหารจะมอบหมายให้กับครูประจำชั้นครูประจำวิชาหรือว่าครูในโรงเรียนเป็นผู้ลงโทษนะเขาเรียกว่ามอบอำนาจให้เป็นผู้ลงโทษนักเรียนนักศึกษาได้นี่แหละที่มีคำถามถามว่าส่วนใหญ่แล้วผู้บริหารสถานศึกษาจะมอบอำนาจเรื่องอะไรให้กับครูก็คือในเรื่องของการลงโทษนักเรียนนี่แหละนะครับส่วนการว่ากล่าวตักเตือนให้ใช้กรณีนักเรียนหรือนักศึกษาที่กระทำความผิดที่ไม่ร้ายแรงนะครับส่วนการทำทันบนก็ใช้ในกรณีที่นักเรียนนักศึกษาประพฤติตนที่ไม่เหมาะสมกับสภาพเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาตามกฎกระทรวงว่าด้วยความประพฤตินักเรียนนักศึกษาแล้วก็ได้รับการลงโทษในเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนแล้วแต่ยังไม่เข็ดหลาบถ้าว่ากล่าวตักเตือนแล้วไม่เข็ดหลาบขีดเส้นใต้ไปสองเส้นก็ให้ใช้วิธีการทำทันบนนะครับการทำทันบนก็ทำเป็นหนังสือโดยเชิญบิดามารดาและผู้ปกครองนั้นมาบันทึกรับทราบความผิดและก็รับรองการ รับรองการทำทันบนไว้ด้วยนะครับส่วนการตัดคะแนนความประพฤติให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการตัดคะแนนความประพฤตินักเรียนนักศึกษาของแต่ละสถานศึกษากำหนดตรงนี้นะขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นของแต่ละสถานศึกษากำหนดเพราะนั้นในแต่ละสถานศึกษานั้นกำหนดก็แล้วแต่สถานศึกษาจะกำหนดแตกต่างกันไปแล้วก็ทำบันทึกข้อมูลไว้เป็นหลักฐานอ่ะผมนึงบอกว่าตรงนี้แล้วแต่สถานศึกษาเนี่ยจะกำหนดการตัดคะแนนไว้ว่าอย่างไรเนี่ยแล้วแต่สถานศึกษาเลยนะครับมันไม่ได้มีอะไรเป็นเป็นกำหนดว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในกรณีที่นักเรียนนักศึกษากระทำผิดที่สมควรต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยจัดกิจกรรมให้เป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดนะครับให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับรักษาการตามระเบียบนี้นะแล้วก็ให้มีอำนาจในการตีความและก็วินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้นะครับปลัดนะฮะระเบียบนี้ปลัดนะเป็นผู้รักษาการตามตามระเบียบนี้ไม่ใช่รัฐมนตรีเนาะบางทีก็เจอหลอกได้นะครับ